นักข่าวพลเมืองวันนี้จะพาท่านผู้ชมไปรู้จักกับผู้ประกอบการรุ่นใหม่นะครับเขากลับไปที่ภูมิลำเนาไปที่บ้านเกิดจังหวัด สุรินทร์ครับกลับไปปลูกผักเพาะเห็ดเปิดร้านขายผลผลิตของตัวเองสร้างรายได้หมุนเวียนในชุมชนติดตามกับนักข่าวพลเมืองคุณธงชัย พูดเพราะสภาเกษตรกรจังหวัดสุรินทร์ครับ
รีดโดยการเปิดหน้ามันให้มันกว้างเสร็จแล้วก็อัดน้ำให้มัน
เปิด อ๋อนี่คือรีดแล้ว
ใช่ค่ะนี่คือรีดละ
เปิดหน้า หมดแล้วนี่คือสุดท้ายแล้ว
สุดท้ายแล้วค่ะ
อ๋อ
เห็ดที่เรียงรายในโรงเพาะนี้ เป็นส่วนของการสร้างพื้นที่ทางอาหาร และสร้างรายได้ให้กับครอบครัวคุณสายฝน ดวงคำ อดีตวิศวกรโรงงานที่ผันตัวกลับมาอยู่บ้าน เพื่อดูแลพ่อและแม่
ก็ที่ฟาร์มเรานะคะ ที่ทำก็จะแยกเป็นประเภทนะคะ ประเภทแรกก็คือจะเป็นในเรื่องของเห็ดค่ะ เห็ดจะแยกเป็น2อย่างนะคะ ก็คือทำก้อนกับทำดอกนะคะ ถ้าทำก้อนก็ทำเพื่อจำหน่ายแล้วก็เพื่อเปิดดอกเองค่ะ แล้วก็ ส่วนทำดอกก็ทำเพื่อจำหน่ายดอกกับเพื่อแปรรูปค่ะ อันนี้ในส่วนของเห็ดนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ทำนะคะ ก็จะเป็นถั่วงอกค่ะ อันนี้ทำเพื่อจำหน่ายถั่วงอกโดยเฉพาะค่ะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นในเรื่องของ พืชผักสวนครัวค่ะ ก็คือเป็นผักสลัดค่ะ
นอกจากเพาะเห็ดแล้ว ยังมีการเพาะถั่วงอก และปลูกผักอินทรีย์ รวมถึงเปิดร้านก๋วยเตี๋ยว โดยใช้ประสบการณ์ที่สะสมมาบริหารร้านค้า เพื่อเพิ่มมูลค่าผลผลิตของตนเอง ซึ่งไม่ใช่แค่ครอบครัวคุณสายฝนเท่านั้น แต่ยังสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนอีกด้วย
ตอนนี้รุ่นอายุน้อยสุดก็ม.2 ค่ะ
เสาร์อาทิตย์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ มาทำเสาร์อาทิตย์คนหนึ่งก็จะเฉลี่ยได้อยู่ที่วันละประมาณ 200-300 บาท แล้วแต่ความขยันของเด็ก
อืม
เพราะว่าเราให้เขาจะให้เป็น คิดเป็นก้อนนะคะ ถ้าเด็กคนไหนแบบทำเยอะก็จะได้เยอะ ลูกค้าสั่งก้อนแล้วมันเหลือเราก็เปิด
อืม
แต่ที่สุรินทร์เขาจะไม่ค่อยชอบกิน ก็อยากฝากถึงคนที่กำลังเริ่มหรือการทำหรือว่าทำเกษตรอยู่นะคะ ก็คือการวางแผนค่อนข้างที่จะมีส่วนสำคัญค่ะ การวางแผนที่ดีคือการวางแผนให้สินค้ามีสม่ำเสมอ เพื่อตอบโจทย์กับลูกค้าของเราค่ะ
ธงชัย พูดเพราะ นักข่าวพลเมือง สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดสุรินทร์ รายงาน